เห็นว่าอู้ใหญ่ไปเลยเลยสวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะกลับมาทำสลามกันอีกรอบหนึ่งนะคะหลังจากที่ไม่ได้ทำมานานมากๆเลยเพราะว่า Papapha ไปต่างจังหวัดมาค่ะไปยาวนานมากๆนะ <laughs> ไปประมาณเกือบสิบวันเลยนะคะที่คลิปที่เห็นนั่นนะจะเป็นคลิปแบบคลิปเก่าๆนะที่ทำทิ้งไว้เนาะวันนี้เราจะมาทำสลามยักษ์กันค่ะ วันนี้นะสลามยักษ์หลากหลายสีสันทำง่ายเนื้อดีนะคะคนที่แชร์มาก็คือน้องบีมนั่นเองนะก็สามารถแชร์กันมาได้แต่ว่าทำไม่ทัน <laughs> ประเด็นคือทำไม่ทันน้องๆไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนมาบ้างดูสิพี่พาก็ได้ไปเล่นที่ทับค้อมานะคะแล้วก็ที่เขานกยุงอะที่เขาเหมือนจะเป็นแบบสถานที่ใหญ่ๆแล้วมีนักร้องมานะมีเด็กเลี้ยงควายด้วยวันนั้นวันที่สิบเจ็ดใช่ไหมไปดูเด็กเลี้ยงควายด้วยนะคะโอเคถ้าน้องๆอยากรู้แล้วว่าสูตรนี้จะฟินขนาดไหนกดไลค์ให้ Papapha ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์และตามมาดูกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใช้กาวน้ำขุ่น ที โอ เอ นะคะทั้งหมดหนึ่งขวดเลยหนึ่งขวดนี่มันปริมาณเท่าไหร่เนี่ย สามสิบสองออนค่ะทุกคนเปิดออกมาจะเป็นแบบนี้ นี่เทไปให้หมดหนึ่งขวดเลยนะคะ นี่ได้เยอะมากๆเลยค่ะสามสิบสองออนเนาะใส่น้ำนะคะแปด แปดออน <laughs> หนึ่งถ้วยคัพค่ะจะสตันทำไมพี่บ่านี่ใส่ไปหมดเลยโอ้โห ทำการคนไหนไม้พายอยู่ไหน คนให้กาวกับน้ำเข้ากันนะคะ รับรองสูตรนี้เล่นฟินมากๆ นะคะพอเราคนกาวกับอันนี้เข้ากันแล้วให้เราใส่ลักลงไปค่ะพี่พาจะใส่ลงไปหนึ่งทับใส่เข้าไปหนึ่งทับสี่นะคะกี่ปื้ดลองดูหนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
นี่นะคะประมาณยี่สิบปื๊ดเลย อาบกันเพลินเลยค่ะตอนนี้ ต้องการฟองมากฟองน้อยนะคะ <laughs> แซวใช่ป่ะ ยี่สิบเปิดพี่พาแม่ด่าแน่เลยใส่หมดนี่แม่ด่าแน่เลย คนเลยค่ะ จะเพิ่มความนุ่มแล้วก็ความแบบว่าฟินขึ้นนะคะ แล้วก็ความแข็งด้วยเพราะเราใส่น้ำลงไปถูกปะ แค่นี้เองเพราะว่าเราจะทำเป็นสีขาวเราจะไม่ทำเป็นสีเดียวเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะเราจะมาผสมสีข้างนอกซึ่งมันจะฟินมากแก ฟินมากอะไรมาก เราสามารถใช้น้ำยาล้างตาออฟตันได้เลยหรือว่าเราจะมาผสมกลีเซอรีนบอแลกก็ได้พี่พาผสมให้ดูใส่กลีเซอรีนดูดิมันแบบว่าเละหมดเลยนะใส่เท่าไหร่ปริมาณสมมุติเราใส่ไปหนึ่งถ้วยแบบนี้นะคะนี่หนึ่งถ้วยผสมเยอะเลย สมมติเราใช้ถ้วยนี้เป็นคนกองถูกไหม เขาเรียกไง เขาใช้ถ้วยนี้เป็นคนตวง อ่า ใส่หนึ่งถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปทั้งหมดสี่ถ้วยนี้เลยค่ะ อย่าเปลี่ยนถ้วยนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
แล้วเราก็ทำการคนค่ะ นี่ อันนี้เราก็จะได้น้ำยาแล้ว เราต้องผสมเยอะเพราะวันนี้เราทำสลามยักษ์มันค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะทำสลามสุดแสนจะง่ายมาแล้วค่ะน้องๆ คนให้เขากลับไปใส่อีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเอง แต่สูตรนี้บอกก่อนนะคะ ว่าเล่นไม่ได้นานค่ะ เดี๋ยวสักพักเขาจะขึ้นลาเนาะ เพราะว่ามันเป็นที่ป้ายปากเด็กค่ะ มันเป็นแบบว่าไม่มีสารอันตรายใดๆ มันก็เลยจะอยู่ไม่ได้นานนะคะ มาค่ะ พอเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็เทลงไป เอานี้ตวงดีกว่า เอาถ้วยนี้ตวง เราจะใส่ไปทั้งหมดหนึ่งถ้วย ครึ่งถ้วยก่อน ครึ่งถ้วย เดี๋ยวเผื่อมันเจ้มจนเยอะ <laughs> มันจะแก้ยากนึกออกปะนี่ไม่จับตัวเป็นก้อนเลย มันดีอย่างงี้แก ดีมากอะไรมาก นี่ใส่เข้าไปอีก โอเค เนี่ยแหละประมาณใช้แค่ถ้วยเดียวเอง ผสมซะเยอะเลย แล้วสามารถเก็บไว้ใช้ได้นะคะ ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผสมน้ำแล้วนะคะ น้ำยาเนี่ยนะคะ สามารถเก็บไว้ได้ แล้วมันก็จะขึ้นลาด้วย ทั้งๆที่เราไม่ได้เล่น เขาก็จะขึ้นลาเหมือนกัน โอ้ยอยากเอามือขยำแล้วทุกคน ดูสิ ใส่เข้าไปประมาณหนึ่งถ้วยนะ เจ๊จะทำการขยำค่ะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วค่ะ ดูเป็นไงสลามยักษ์ของเราบีบ ฟินมาก ดูโอ้ ฟินสุดๆเลยเห็นปะ เราลองเอาออกมาค่ะ นี่ เนื้อดีมากค่ะ ดูยืดเห็นไหม ยืด น่าเล่นอ่ะ สุดๆเลย เนื้อแน่นด้วยนะคะ แล้วมันก็ไม่นิ่มแล้วก็ไม่เหลวเกินไปค่ะ มันอยู่ที่เราใส่น้ำยาด้วยนะคะ ต้องค่อยๆใส่ บีบดู โห ฟินมาก นี่ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมเลยนะ ทำง่ายมากน้องๆ น่าเล่นมากเห็นปะ แต่ว่ากาวมันต้องเป็น ที โอ เอ นะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นกาวแบบกาวเซเว่นอะสิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะแบบว่าเจือจางน้อยกว่านี้ ถ้าจะใช้กาวนั้นไม่ต้องใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่เพียวๆไปเลย แต่ว่าถ้าเป็นกาว ที โอ เอ เนี่ยมันจะแบบ เนื้อมันจะฟินแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าไงอะเนื้อมันแน่นอะเนื้อมันแน่นมาก มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาผสมสีประมาณสักห้าสีกันเนาะ แยกแบ่งแบ่ง นี่ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้ครบทุกสีแล้วนะคะ ตอนนี้นะมีสีเขียวนะคะ เราจะแบ่งเป็นครึ่งๆเนาะเพื่อให้สีเขาหลากหลายค่ะ สีเขียว สีเหลืองค่ะ สีชมพูค่ะ สีส้ม และสีสุดท้ายนะคะ สีม่วงนั่นเองค่ะ ใส่เข้าไป ก็จะใส่สีที่เหลือนะคะ แปะตรงอย่างนี้ อย่างนี้ ให้เขาหลากหลายเห็นไหมมีความมีหลากหลายหลากหลายไงเห็นไหมคะ พอเราทำเป็นแบบนี้นะ พอหลากหลายแบบนี้ใช่ไหม เราก็จะเอามารวมกันค่ะ หมุนรวมกัน เขาก็จะออกเป็นสีที่สวยมากค่ะ ดึง เห็นไหม เห็นไหม มันจะเป็นแบบตั้งๆแบบนี้ค่ะ โห ฟินมากค่ะ เหมือนเป็นลายแบบลายเสือลายทหารบอกไม่ถูก นี่ ใหญ่มากค่ะสไลม์ยักษ์ที่ใหญ่แล้วก็พาสเทลสุดๆเลยค่ะทุกคน เห็นว่าอู้ใหญ่ไปเลยเลย จิ้มค่ะ เป็นสไลม์ยักษ์เนาะดู สีเขาก็จะกลืนกันนะ กว่าเราจะผสมได้ <laughs> ทุกสีแบบนี้นะ Papapha แบบผสมนานมากเลยค่ะ ดูใหญ่มาก เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจให้ Papapha นะคะ กดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ Papapha กดติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ โอ้โห